คำมันได้แล้ว มันเสี่ยวเทิงสร้างเทิงมา เหล่าไหไก่โตเหล่าโทเหล่าสีเทิงนางลำนำมาแก้บนเด้อเจ้าปู่เอ้ย จังไดกับเบิ่งลูกหลานเด้อเจ้าปู่เอ้ย ปะแล้วเฮากับเมื่อแบบนี้
เมื่อประมาณนี้ไป
ดี
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ก็เสียงประกาศจากพยาบาลบรรณหอมธรรมเดชบันไต เมื่อนี้กับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2555 แล้วโลเลยเดินสามมาแล้ว เฮากับซีนี้มีการเลี้ยงผีผู้ตาได้วันนี้กัน เพื่อนนอก และผู้หนุ่มผู้สาวนะครับ ไปร่วมเดียวที่ดอนผู้ตาผู้เด้อมื้อนี้เฮาจะมีการเลี้ยงผีผู้ตาเด้อมื้อนี้ ขอจบประกาศเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยจะหาเพนอ ปูตรงปูตาเนี่ยเราสิอยู่เนี่ยเลยนี่ มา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 ซอยเดี๋ยวดู ทางนี้ดูทางนี้ดู พี่น้องเอ้ย อันเดินซามาได้เฮากับสีเรื่องมาเลี้ยงได้วันนี้ มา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  อันเพื่อมาเลยกะไปหาพงหาปืนมาดังไฟดังไฟได้ จัดเต็มสถานที่ได้ ผู้ชายก็หาสถานที่ให้ไม่ยิ่งนะ มาเบิ่งสารดูดิ เอามาเมื่อตะวันเฮ้ยไม่ทันมานะเอิญมาเด้อนะ เอาเจ้าจำอันวันนั้นเลยครับ
มามาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มามามาเจ้ามาก็เกิดเดี๋ยวนี้มา มาก็เกิดปู่คนนี้ เอาสิได้
มามามา
เริ่ม FPT นะจังหน่อยกัน
พอสิพาไหวนี่นะ
เจ้าจำเพิ่นพาเอ็ดแล้ว
เอากราบกราบกราบ เจ้าปู่เอ้ยมื้อนี้ก็ฮอดเดือนสามยามดี ลูกสร้างกับขอมาเลี้ยงมาเกลือ มื้อนี้มื้อดี ได้ลงหน้าแล้วเขาเก็บเกี่ยวแล้วเขาปลาก็อุดมสมบูรณ์ดีฝนก็ตกดีไทบ้านก็อยู่ดีมีแห้งวันนี้
ความแล้ว
มื้อดีแล้วลูกหลานก็ตกลงกันว่าสิมาเลี้ยงมาเกลือเจ้าปู่เด้อมามามามื้อนี้เอาของพร้อมแล้วเอามามามา มาถวายเจ้าปู่เพิ่นมา เอามา
ลูกหลานสิได้มาเลี้ยงมาเกิดเด้มื้อนี้
เอาแก้วมาแม่แก้ว
ฮอดยามมาเด้
แก้วมาแม่
เอ้ย
เอาเข้า
จุด
มา
เทศแน่จุดเทศแน่ จับ
เดี๋ยว
อ่ะจุดเทศแน่นะ เอิ้นเพิ่นหน่อยเลย มา
เอามา
กินข้าวกินน้ำได้จะปูเอ้ย
เด้อ อันนี้ก็ เราโต้เด้อเราโต้เด้อ
โอ้ยจะแม่นมันคักเนาะ
โอ้ย
โอ้
มันก็เป็นซื่อๆอยู่เด้แรกเลยเด้ เอาอัน มาเด้อมาเด้อเฮ้ย
จะเป็นคักจะปูนี่
เอาละมันอยากลองเด้อ
กินข้าวกินน้ำแล้วจะปูเอ้ย
มันแบบ หวานๆอยู่เด้อเอ้ย อันนี้เด้อไก่ครับเอ้ย
โอ้เบิ่งจับเข้าไปเสื้อข้างในก็ได้
เอาไปเอาไป
ไปหาข้าวหาน้ำสู้กันกินด้วยปะนี่
ไม่อยากไม่ยิ่งครับหาข้าวหาน้ำมาสู่ซ่ากินแล้ว
มา
ซอไก่นะซอไก่
เอามากินมากิน
เราสิได้กินข้าวกินน้ำได้จะปูกินเลยกะลูกหลานก็สิได้กินได้จะปูเอ้ยนี่ อ้าวยับเอาเดียวได้ยับเอาเดียว อ้าว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ทางไกลทางเหนือมาเด้อ
เอาเด้อ
ครับอาจารย์วิชาครับกินข้าวครับซอไก่ครับ
นี่ตากล้องเมื่อ
ซอไก่เด้อพี่น้อง
เมื่อไรเออเอาแล้ว
โอ้ อ้าวกินเลยครับกินเลยครับ อัน อ้าว อันกินนี่มาแล้วครับอาจารย์นะครับอาจารย์นี่มาแล้วครับ อ้าวเข้ามาเสียงไม่เมื่อแล้ววันนี้กราบลาจะปูแล้วอาจารย์นี่แล้ว
เอา
เมื่อแล้วครับอ้าว อาจารย์เอพีลาแล้ว
ว้ายว้ายว้าย เฮ้ยไม่ใช่อะไรเฮ้ย
ว้ายมันเดือดร้อนอยู่แล้ว นี่มันหมามันบ่นจะปูมันไม่แล้วมันค้ากินเหรอ ว้าย คักมาคักมาบาดดิ
มึงเจ๊อะไรละบาดเท้า
ว้ายก็มาแก่บ่นตัวเนาะพี่น้องมาหมามาบ่นเนาะ
เฮ็ดหยัง
มึงยังมาแก้มาเลย
ทั้งสร้างทั้งมาเราให้ไกลตัวเราล่อเรา
อยู่ไหน
ทั้งงานฟอนนั่งร่ำไปซะแล้ว ว้าย
เอาสันมึงเอามาเลยสัน
นี่สร้างมา
เอามาเดี๋ยวนี้
ไหนล่ะนั่งร่ำหนึ่ง
นั่งร่ำ
มาแม่
มาแม่ดังรำนะ
เดี๋ยว
โอ้ยนอนจะเป็นสาเนาะมาเลย
นั่งร่ำเปิดร่ำบุกอยู่เดี๋ยวเข้า
โอ้ยเนาะ
ใส่ละเขากินเลย เอาหาเนี่ย โอ้ยนางลำขึ้นนานมากเนาะใส่ละครบกันบ่ล่ะป้อนนมลูกแล้วเราละคนนั่น
เอายับเอาเดี๋ยวยับเอาเดี๋ยว
เอาเจดีก็ได้แล้วละวัฒนธรรมแอ่งสกลนครเท่ากันนะมันแก่บนเข้ามือนี่ เอกคณิตเอกคณิตได้เอ แม่จะบอกอาจารย์วิชาครับ
โอ้ยนางรำก็มีแต่ผู้งามๆเนาะ
ไป เยอะเอาไป ไปโหเอาใจ เอา ส่ง ไป เยอะเอาไป ไปโหเอาใจ เอา
ห่วยสตองขึ้นแตก
โอ้ยนางรำสางหมากลับมาที่แหน่
ใส่ละสร้างคือจังเอามาอยู่ใส่ละโอ้ยดีดีใส่ละมาเข้านั่น มาแนวมาแนวมาแนวโอ้ย
เทิงเขาแสนจนหนทางก็ ลำบาก เทิงเขาแสนจนหนทางก็ ลำบาก คอยสู้ ทน ยากมาพ้นทำให้เพิ่น
ผู้สาวนี่คือแหล่ใช่ไหม คนนองก็แตกบาดเดี๋ยวโอ้ย คนเอาได้ลูกไข่ก็ได้แล้วมันจบซะก่อน
คอยอยู่ ทางเขาก็ยังเอาใจมา สวยคอยอยู่ ทางเขาก็ยังเอาใจมา สวย พวกคอยขออำนวยอวยใส่ให้ ลานะ
แข่งเขาแข่งเขาเพื่อเรา มากินแน่มากินแน่แก้เขาละ มาแน่ แก้วก็ดีแก้วก็ดี ดีดีดี
ขออำนาจไตรรัตน์ จงปกปัก
การเลยครับ
รักษา ขออำนาจไตร รัตน์จงปกปัก รักษา ชาไทยทั่วหน้า
โอ้ผู้ลำไก่ไข่กูเว้ย
สืบไป